Never do. Sugar, there's a reason why we lose.
สวัสดีครับผมว่าพบกับผม BOSSER Monster kai นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนสร้างประตูสี่คูณสี่นะครับที่เล็กที่สุดกันนั่นเองนะครับ ซึ่งประตูสี่คูณสี่อันนี้นะครับก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แค่ กว้างตรงนี้แค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ปกติเขาจะทำกว้างสองแต่อันนี้ทำกว้างหนึ่งกว้างหนึ่งนะครับโอเค ซึ่งมันมีขนาดแค่หนึ่งร้อยสิบสอง block เท่านั้นเองนะครับ โอเค มาดูการทำงานของมันเลยนะครับ โอเค ให้เรากดที่ตรง lever ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะทำงานแบบนี้ แล้วพอกดอีกครั้ง มันก็จะเก็บได้นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับว่าวงจรมันมีขนาดเล็กและง่ายมากๆเลยนะครับ ที่ผมจะสร้างนี่ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปเอาชีวิตรอดของผมนะ map คือ map มันหายไปไหนไม่รู้คือไฟล์มันก็อยู่นะครับ ไฟล์ map แต่ว่าพอเข้าเกม map มันหายนะครับ โอเค เรามาเริ่มสร้างกันแล้วกันเนาะ เราต้องทำเป็นแบบประตูสี่คูณสี่ก่อน กรอบของมันก่อน ผมคิดว่ามันง่ายดีนะ เวลาทำกรอบก่อน ทำกรอบก่อนก็คือวางแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปสี่ block แบบนี้ แล้วเราทำตรงนี้ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ วางตรงนี้ เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวเผลอกดทิ้ง ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวางตรงนี้ ตรงนี้ มันจะเป็นสี่ สี่มุมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำข้างๆอีกสองตัว ปึ๊บ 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 แล้วก็ แบบนี้ โอเค มันก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำ piston แบบนี้ สองตัวแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทำด้านบนด้วย ตอนที่ตรงนี้มันผลักโดนผลักไปมันจะเอาตรงนี้ลงปุ๊บ แล้วพอมันโดนผลักกลับก็จะเอาลงทั้งหมดเลยนะครับ แค่ sticky piston สองตัวนี้ก็สามารถทำงานได้นะครับ ทั้งหมดสี่ block ตรงนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับผม เราก็สามารถที่จะเข้าสู่การสร้างวงจรได้เลยนะครับ ให้เราวาง note block ตรงนี้ แล้วให้เราวางบล็อกตรงนี้นะครับ วาง lever ตรงนี้ อ่า แล้วเราก็วาง hopper ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวาง observer ขึ้นไปแบบนี้ ตรงนี้ใส่เป็น piston ตรงนี้ใส่เป็น observer วางบล็อก แล้วก็ observer แล้วก็บล็อก ตรงนี้นะครับให้เราวางเป็น observer ลงปึ๊บแบบนี้ แล้วให้เราเอา repeater นะครับ ติ๊ก ติ๊กสาม ตรงนี้เราก็ต่อ observer มาสองตัวให้สุดเลยนะครับ ตรงนี้เราวางเป็นอ่า redstone นะครับผม ปึ๊บ แล้วเราก็ทำการวาง redstone repeater ตรงนี้ก็ติ๊กสุดเลยนะครับ ตรงนี้วางบล็อกนะครับ ตรงนี้ก็วาง observer เดี๋ยวนะ observer แบบนี้ แล้วก็บล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ observer นะครับ ตรงนี้ให้เราทำการใส่เป็น observer ตรงนี้วางเป็น note block แล้วเราก็ทำการวาง redstone ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวาง repeater ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ติ๊กสอง ตรงนี้วาง observer block แล้วก็ redstone ตรงนี้ แล้วก็ piston ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้วาง observer ลงมา ใส่ redstone ตรงนี้ ตรงนี้วางบล็อกนะครับ แล้วเราก็ทำการวาง repeater ติ๊กสุด ตรงนี้ก็วาง ไม่ใช่ observer วางบล็อก แล้วก็ redstone แล้วก็บล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราใส่เป็น piston นะครับ แล้วเราก็ทำการวาง observer ไว้ตรงนี้ อ่าฮะ ตรงนี้ก็ทำการวางเป็นบล็อก แล้วก็ dropper ตรงนี้วางเป็น observer แล้วก็ redstone repeater ติ๊กสามนะครับ โอเค ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ อ่า มาดูตรงนี้นะกันนะครับ ตรงนี้วาง observer block แล้วเราก็ทำการวางเป็นตัว V แบบนี้ แล้วเราก็ทำการวาง repeater ตรงนี้ ตรงนี้ให้เราวางเป็น piston แล้วก็เราก็ทำการวาง observer แล้วก็ทำการวาง piston ไว้ตรงนี้ต่อบล็อกมาสองบล็อก แล้วเราก็ทำการวาง observer block block แล้วก็ observer ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้บล็อก โอเค ตรงนี้วางบล็อก แล้วก็ตรงนี้วางเป็น observer แล้วก็วางบล็อกตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม แล้วเราก็มาลองกดใช้ดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหม ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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 โอเคครับ ได้ผลนะครับ ซึ่งมันก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบตัวลงไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บาย